ทำใจอนุโมทนาไม่ได้ เมื่อรู้สึกว่าเขามาอวดรวยมากกว่าบอกให้ยินดีตาม ถาม มีคนบอกว่าถ้าเราไม่กล่าวอุทิศบุญ ก็จะไม่มีใครแบ่งบุญจากเราไปได้ ไม่ทราบว่าเท็จจริงเป็นอย่างไร ที่สงสัยมาก เพราะบางทีนึกยินดีที่เห็นใครสร้างกุศลเฉยๆ กลับจะรู้สึกปลอดโปร่ง กว่าตอนเขามาพูดจาคล้ายกดดัน ให้เราต้องอนุโมทนาตามเขา ทั้งที่ใจเราเห็นอยู่ ว่าเขามาอวดรวย อวดบุญญาธิการมากกว่า ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าบุญเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ใจคิดดีแล้ว อย่างเช่น คิดยินดีที่เห็นใครได้ดี อย่างนี้ก็เป็นบุญเรียบร้อย ไม่ต้องตั้งโต๊ะทำพิธีรีตองใดๆทั้งสิ้น ยกตัวอย่างให้ชัดเจนขึ้น เมื่อคุณยินดีที่เห็นใครเขาให้อภัยผู้อื่น ใจคุณย่อมมีส่วนแห่งการอภัยไปด้วย เห็นได้จากความโล่งอกที่พลอยเกิดขึ้นในตัวคุณ ความสุข ความเบา ความสบายใจนั่นเอง เป็นหลักฐานของการได้บุญในการให้อภัยของคนอื่น คุณไม่ได้เป็นคนให้อภัย แต่ก็รู้สึกเสมือนเป็นผู้ให้อภัยด้วยตนเอง ยิ่งถ้าคุณติดตามสถานการณ์อันน่าอึดอัดรุมร้อนมาก่อน ก็ย่อมเห็นชัดว่าอะไรๆคลี่คลายกลายเป็นโปร่งโล่ง เยือกเย็นไปแล้ว หรือเหมือนยกภูเขาออกจากอกไปด้วยแล้ว นั่นจะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อไว้สำหรับครั้งหน้า คุณได้ทุนไว้พอ จะมีแก่ใจให้อภัยใครๆที่ร้ายกับคุณแล้ว นี่แหละครับ คือการสาธิตธรรมชาติแห่งบุญ เราดูดบุญของคนอื่นได้ด้วยจิตอนุโมทนายินดี แม้เจ้าของบุญจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจยกให้ ขอเพียงอาการทางใจของเราร่วมโสมนัส ไปกับเขา เท่านั้นก็เป็นอันจบพิธีดูดบุญอย่างสมบูรณ์แล้ว จริงๆแล้วการยกบุญกุศลให้ผู้อื่น หรืออุทิศส่วนกุศลให้คนตาย เป็นแง่ของการกระตุ้นให้ผู้อื่นอนุโมทนาเท่านั้น เหมือนเพื่อนกำลังมองไปทางอื่น เราสะกิดแขนให้หันมาชมดอกไม้ที่เราปลูก เพื่อร่วมชื่นตาชื่นใจกับเราบ้าง หากเราไม่ชักชวนให้ชม เขาก็อาจไม่มีโอกาสได้เห็น พลาดโอกาสเสพสุขทางตาไป และจากตัวอย่างชวนเพื่อนดูดอกไม้นี่เอง ลองดูจะเห็นว่า แม้เราไม่สะกิด ไม่ชักชวนให้เพื่อนมาชมดอกไม้ที่เราปลูก แต่เขาเผอิญผ่านมาเห็นด้วยตนเอง เขาก็จะเสพสุขทางตาได้เช่นเดียวกับเรา เราไม่มีสิทธิ์ไปหวงห้ามหรือปิดกั้น ความสุขอันเกิดจากการเห็นดอกไม้ของเขา บุญของแต่ละคนเป็นกลาง ต่อให้เจ้าของบุญตายไปแล้วพันปี ถ้าคุณมารู้ว่าวันนี้เขาเคยยอมลำบากตรากตรำ เคยยอมอดกลั้นเป็นแรมปี เพื่อทำดีให้ปรากฏ ใจของคุณที่ซึมซับบารมีความเพียร และบารมีทางขันติของเขาอย่างเต็มตื้น ก็จะพลอยได้มีความเหิมหาญ มีความยินดีในการมุมานะทำดีไปกับเขาด้วย ส่วนแบ่งบุญจะมากหรือน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของคุณ หรือขึ้นอยู่กับการมีอารมณ์ร่วมไปกับเจ้าของบุญมากน้อยเพียงใด ตรงข้าม หากไม่อนุโมทนาแล้วยังหมั่นไส้หรือคิดบั่นทอนกำลังใจคนทำบุญ อย่างนั้นไม่ใช่แค่ทำลายโอกาสส่วนแห่งบุญ ยังเกิดบาปเกิดกรรมไปเสียอีก เหมือนคนเกลียดแสงสว่างย่อมหันหลังเข้าหาความมืด ปริมาณความบาปจะมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับค่าของความสว่างของบุญที่คูณด้วยน้ำหนัก เจตนาที่คุณบั่นทอนกำลังใจของเขาหรือหมั่นไส้เขา แต่พูดก็พูดนะครับ คนไทยเราจำนวนไม่น้อย ทำบุญใหญ่ๆบางครั้ง ด้วยความเห็นว่าเป็นเรื่องน่าอวด น่าให้คนอื่นอิจฉามีสตางค์เหลือเฟือ หรือกระทั่งใช้เป็นเครื่องมือ แข่งขันว่าบารมีมีใครมากกว่ากัน ใครใจป้ำกว่ากัน อันนั้นบุญย่อมมัวหมองด้วยจิตคิดอกุศล และผลที่ได้รับในระยะยาว จะทำให้ต้องตกอยู่ในวงจรการแข่งขัน ใจนึกอยากประชันกับใครต่อใครร่ำไป ถ้าแข่งแพ้หรือน้อย หน้าคนอื่น ก็จะทุรนทุรายกินไม่ได้นอนไม่หลับ สรุปคือ คนบางคนทำบุญเพื่อผลักตัวเอง เข้าไปอยู่ในวงจรภัยเวร ไม่น่าเป็นที่ตั้งของความเลื่อมใส ความมีใจอยากอนุโมทนายินดีแก่ผู้อื่น การทำใจเพื่อ การทำใจเผื่อแผ่บุญให้คนอื่น อาจเฉียดกับการทำบุญให้คนอื่นอิจฉา แค่เส้นยาแดงผ่าแปด ทั้งหมดทั้งปวงต้องดูที่จุดเริ่มต้นทางใจ หากคุณมีความยินดีในบุญของตนก่อน แล้วนึกอยากให้ผู้อื่นรับรู้ เพื่อให้เขายินดีตามภายหลัง อย่างนี้เรียกว่าเป็นจิตใจเผื่อแผ่ แต่หากตั้งต้นขึ้นมาใจคุณนึกถึงตัวตน อันเขือโข่ง อยากให้คนอื่นเห็นว่าคุณทำบุญใหญ่เหนือกว่าเขาหรือใครๆ อันนี้เรียกว่าเป็นใจเบียดเบียน คนเราเมื่อหมั่นไส้กัน ย่อมอนุโมทนาไม่ออก เกิดกำลังใจพลอยร่วมยินดีไม่ไหว ถ้าใจยินดีในบุญและเผื่อแผ่บุญอย่างแท้จริง กิริยาทางกายจะอ่อนสลวยเย็นตาน่าประทับใจ แทบไม่ต้องเอ่ยปากสักคำ คนเห็นเขาก็บังเกิดความเลื่อมใสอยู่ตามแล้ว ยิ่งถ้าสำทับด้วยคำพูด ให้เขาเปิดใจรับรู้และยินดีตามคุณ ก็เพิ่มความหนักแน่นของบุญ อันเกิดจากการอนุโมทนายิ่งขึ้น และขอพูดเผื่อไว้ คุณจะสงสัยว่าใครทำบุญด้วยจิต คิดข่มผู้อื่น หรือด้วยจิตบริสุทธิ์ ผ่องแผ้วก็ตามที หากถึงขั้นต้องกัดลิ้นฝืนใจอนุโมทนาแล้วล่ะก็ เมินเมินหน้าไปทางอื่นทำใจเป็นกลางๆเสียดีกว่า เพราะจิตที่กึ่งยินดีกึ่งยินร้ายกับบุญของคนอื่นนั้น ภายหลังอาจบานปลายเป็นความสัมพันธ์ครึ่งดีครึ่งร้ายกับเขาได้ครับ